สวัสดีค่ะ แพทย์จีนพิชญนาถวีรานนท์นะคะ เป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์นะคะ แผนกเวชศาสตร์ฟื้นฟูค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมาพูดเรื่องกดจุดนะคะ ก็เป็นศาสตร์หนึ่งของการแพทย์แผนจีนนะคะ แต่ว่าเราสามารถไปทำเองที่บ้านได้ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเรามีพรีเซนเตอร์นะคะ ก็คือพี่จ๋านะคะ เป็นเวชบุคคลคาทอลิกของโรงพยาบาลเรานะคะ พี่จ๋าเจียนดาทรงถ้ำค่ะ ก็เป็นพนักงานของแผนกทันตกรรมโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้เราก็มาทำจิตอาสาด้วยกันนะคะค่ะ ก็โรคแรกนะคะจะ พูดเรื่องโรคของโรคนอนไม่หลับนะคะ อาการนอนไม่หลับก็คือจะสามารถกดจุดเองที่บ้านก็ได้นะคะ หรือว่าจะกดให้คนในภายใต้การดูแลของท่านนะคะ ก็เริ่มจากตรงติ่งหูนะคะ ขึ้นมาตรงกลางนะคะ เพราะว่าจะมีจุดที่ กะโหลกศีรษะนะคะมาบรรจบกันตั้งแต่เราเด็กๆนะคะ มันก็จะมีหลุมอยู่ตรงกลางนะคะ ถ้าเรากดเองก็คือเอามือเอานิ้วโป้งนะคะ แล้วก็เอามาชิดกันอย่างนี้นะคะ หรือว่า ตรงนี้นะคะ ตรงหูนะคะ ขึ้นมาตรงกลาง แล้วก็ระหว่างคิ้วนะคะ จะมีบุ๋มๆอยู่ กดไปด้วยกันนะคะ 10 วินะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค นี่เป็นจุดที่1นะคะ คือถ้านอนไม่หลับก็กดจุดนี้ แป๊บเดียวก็หลับค่ะ แต่ว่าเราจะเพิ่มอีกก็ได้นะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดแก้อาการปวดหัวด้วย แล้วก็คลายเครียด แล้วก็นอนไม่หลับได้ด้วยนะคะ ก็คือจุดขมับเรานี่เองอะค่ะ ค่ะ กดแล้วก็วนๆนะคะ วนหน้าหรือหลังก็ได้ 10 วินะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ จุดนี้ จุดที่3 ก็คือจุดตรงกลางตรงนี้นะคะ ระหว่างคิ้ว แล้วก็เป็นจุดของสันจมูกขึ้นมานะคะ กดจุดนี้นะคะ 10 วิเหมือนกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเมื่อกี้จุดนี้ช่วยปวดหัวด้วยใช่ไหมคะ มันก็จะมีจุดอื่นที่ช่วยปวดหัวด้วยเหมือนกัน ก็คือ ถ้าเรา เอามือครอบศีรษะนะคะ ครอบศีรษะแล้วก็นิ้วโป้งสองข้างนะคะ มาข้างๆตรงนี้นะคะ มันก็จะมีจุดบุ๋มอยู่นะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องหันด้านข้างค่ะ ด้านข้างหรือด้านหลังไปเลย ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ จะมีจุดบุ๋มๆอยู่ ถ้าเราปวดศีรษะกดไปแล้วก็จะมีร้าวๆนะคะ ทุกท่านกดแล้วล้าวไหมคะ บอกได้นะคะ จะมีจุดตรงนี้กดไป10ครั้งนะคะ2จุดพร้อมกันเลยกดแล้วก็วนๆก็ได้มัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคค่ะเดี๋ยวมาตรงคอแล้วขอต่อไปเลยนะคะถ้าใครปวดคอนะคะ จุดนี้ก็ได้ เราก็จะเลื่อนลงมาจากเมื่อกี้เราอยู่ตรงต้นคอใช่ไหมคะเราก็จะลงมานิดนึงแล้วถ้าเรากดตรงกลางมันก็จะเป็นจุดที่มีกระดูกสันหลังอยู่ตรงนี้มันก็จะโป่งๆขึ้นมาก็จะเป็นแต่ละจุดนะคะที่สามารถกดได้เลยค่ะอันนี้เราก็เริ่มจากตรงนี้นะคะแล้วเราก็กดลงไปเลย กดไป10วิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะนอกจากตรงนี้แล้วนะคะเราก็ยังมีปวดบ่านะคะ ปวดบ่าก็คือถ้าจุดเริ่มจากหัวไหล่นะคะแล้วก็มาตรงกลางของกระดูกสันหลังนี้นะคะ แล้วเราก็ครึ่งของครึ่งอีกค่ะก็คือจุดตรงกลางตรงนี้2อันค่ะเราก็หยิบขึ้นมานะคะ10ครั้งนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะโอเค และนอกจากตรงนี้นะคะเราก็สามารถกดจุดที่มือเราได้ด้วยนะคะสมมุติเรา ปวดหัวนะคะปวดหัวหรือว่าขับถ่าย ไม่ดีนะคะก็เราก็สามารถกดจุดตรงนี้ได้ด้วย จุดตรงนี้ค่ะ ก็ถ้าเกิดเราทำเองนะคะเราก็จะ ตรงนี้ค่ะก็จะมีส่วนนูนๆขึ้นมานะคะเราก็กดลงไปเลย ถ้ากดถูกมันก็คือมันจะมีจี๊ดๆนะคะ ลองกดด้วยตัวเองนะคะว่ามีใครจี๊ดไหมถ้าไม่จี๊ดลองเลื่อนซ้ายขวาจนรู้สึกจี๊ดนะคะตรงนี้ก็ เห็นนะคะกดลงไปเลยนะคะ10วิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใช่ค่ะมันก็จะจี๊ดๆล้าวๆทั่วๆนะคะก็คือจุดนี้จะเป็นจุดของเส้นลำไส้ใหญ่ซึ่งสามารถรักษาอาการปวดได้ทั่วร่างกายด้วยนะคะเวลาถ้ามีปวดอะไรทุกอย่างปวดหัวปวดคอหรือว่าขับถ่ายไม่คล่องอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะก็กดจุดนี้ได้เอาอีกจุดหนึ่งแล้วกันนะคะสุดท้ายแล้วสมมุติถ้าเมารถเมาเรือหรือว่านอนไม่หลับนะคะก็จะมีจุดนี้ด้วยอยู่ตรงข้อมือก็จะกดง่ายหน่อยนะคะก็คือถ้าเราเอามือของเรามา2นิ้วนะคะเอามาทาบอยู่ตรงข้อมือตรงนี้นะคะ เห็นเนาะแล้วก็จะมีจุดตรงกลางตรงนี้นะคะ เราก็เอาอีกมือของเรากดลงไปตรงกลางระหว่างเส้นเอ็น2เส้นเลย คือได้ทั้งเมาเรือ เมารถเมาเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะกดจุดนี้ก็ช่วยบรรเทาอาการเมาได้ โอเคค่ะ อันนี้คร่าวๆก่อนนะคะ ก็เป็นจุดที่เป็นอาการที่พบได้บ่อยของคนในปัจจุบันนะคะ ก็ถ้ามีอะไรก็สามารถปรึกษาได้นะคะ เพิ่มเติมได้จากเวชบุคคลหมอคาทอลิกนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรก็สามารถไลน์มาได้นะคะ แล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ